วันนี้เราจะมาดูเรื่องราวรวมความลับและเรื่องน่าสนใจจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันครับ หนึ่ง Skibidi Toilet ตัวแรกที่แท้จริง มีคอมเมนต์ที่น่าสนใจคอมเมนต์หนึ่งครับที่เขาได้พูดถึง Skibidi Toilet ตัวแรก หรือเป็นตัวที่เป็นแรงบันดาลใจครับ ต้องขอบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับว่าก่อนที่คุณ dafuqboom เขาจะมาทำ Skibidi Toilet นะครับเขาทำการ์ตูนแนว Soft Film Making มาหลายวิดีโอแล้วครับ แต่ผมจะไม่ขอลงลึกนะครับ และแน่นอนครับว่าถึงจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่า Skibidi Toilet แต่คุณ dafuqboom ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยแหละครับ และหนึ่งในผลงานเหล่านั้นจะมีผลงานหนึ่งที่มีชื่อว่า และเราจะได้เห็นมนุษย์หัวส้วมตัวแรกสุดที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจของ Skibidi Toilet ในปัจจุบันครับ แต่ในวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นการใช้เสียงบิวบิวแทนครับ และนอกจากนั้นนะครับที่พื้นเนี่ยยังมี G-Man เวอร์ชันมนุษย์ครับที่เต้นเบรกแดนซ์และโปสเตอร์เพลงของ I Believe Tear for Fear อยู่ด้วยครับ โดยที่สิ่งเหล่านี้นะครับจะปรากฏขึ้นในตอนที่ หนึ่ง ของ Skibidi Toilet ด้วยครับ และนี่เป็นหลักฐานในการยืนยันชั้นยอดเลยนะครับว่าคลิปวิดีโอบิวเนี่ยเป็นวิดีโอที่เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจที่เป็นรากฐานของ Skibidi Toilet จริงๆครับ สอง โถส้วมผู้หญิง เรียกได้ว่าน้องๆตาดีกันมากจริงๆครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแม้แต่ในวิกิที่ผมพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับ Skibidi ตัวละครผู้หญิงเนี่ย ผมยังหาข้อมูลไม่เจอเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในวิกิหรือใน Google ก็ตาม แต่น้องๆหลายๆคนเนี่ยตาดีเจอครับ โดยที่มีน้องเห็นโผล่ขึ้นมาในตอนที่ เจ็ด ก่อนการปรากฏตัวของ G-Man Skibidi Toilet แว็บหนึ่งครับ เรียกได้ว่าถ้ามองแบบไม่ได้สนใจว่าเป็นเพศอะไรเนี่ยก็คือไม่รู้นะครับ แต่พอโฟกัสแล้วอ้าว ตัวซ้ายและตัวตรงกลางเนี่ยเป็นผู้หญิงนี่นา สาม พี่คลั่งรักของเราอาจจะกลายเป็นคนทรยศ เอาละสิครับ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจของเพื่อนๆหลายๆคนมากเลยนะครับ ผมเริ่มเห็นคอมเมนต์หลายๆคนเนี่ยเริ่มเป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วครับว่าตอนที่ ห้าสิบเจ็ด part สองเนี่ยพี่คลั่งรักของเราเหมือนจะโดนทิ้งไว้ข้างหลังครับ และนี่หรือเปล่าครับที่จะเป็นการจุดประกายทำให้พี่คลั่งรักของเรากลายเป็นฝ่าย Skibidi Toilet หลายๆคนก็ตีความไปต่างๆนานานะครับว่าทำไมถึงไม่ช่วยพี่คลั่งรักล่ะ และแน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็เสียงแตกแล้วก็ออกมาเป็นสองทฤษฎีครับ โดยทฤษฎีแรกก็คือ พี่คลั่งรักอาจจะแค่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจาก ที วี Woman เฉยๆครับ เพราะ ที วี Woman เนี่ยต้องช่วยพี่คิริโตะก่อน เพราะว่าอาการหนักมาก และอาจจะคิดได้ว่าควรนำตัวไปอัปเกรดเพิ่ม แล้ว ที วี Woman ก็คงคิดว่าเดี๋ยวพี่คลั่งรักก็คงได้รับการรักษาจากเหล่า engineer ที่เป็นสาย support ของฝั่ง cameraman อยู่แล้ว เพราะงั้นปล่อยให้พวก engineer รักษาไปก็ได้ ทฤษฎีที่สอง พี่คลั่งรักอาจจะโดนรักษา แต่พี่คลั่งรักของเราเสียใจมาก เพราะว่าด้วยความที่ซิม ที วี Woman และคลั่งรักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และอาจจะได้เห็นว่าพี่คลั่งรักพยายามที่จะเอื้อมมือไปหา ที วี Woman แต่ทาง ที วี Woman ไม่เหลียวแล อาจจะทำให้พี่คลั่งรักของเรากลายเป็นคนทรยศได้ เอาจริงๆผมว่านี่มันพล็อตกำเนิด villain มากเลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าทฤษฎีที่หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรมากครับ แต่ถ้าเป็นทฤษฎีที่สองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น arc ที่มันสุดๆเลยนะครับ เพราะพี่คลั่งรักเป็นตัวแรกๆเลยนะครับที่มีอาการแสดงอารมณ์ความรักแบบมนุษย์ได้อย่างเห็นชัดเจนขนาดนี้ครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงครับหนึ่งกับสองเนี่ยช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะ สี่ Mutant Skibidi Toilet คือร่างจำลองของ Titan Skibidi Toilet หลังจากที่เจ้า G-Man Skibidi Toilet หรือ G เหลี่ยมของเราแพ้ไปครับ หลายๆคนก็เริ่มคุยกันนะครับว่า โห ตอนนี้ฝั่งไททันเนี่ยโกงมาก เรียกได้ว่า G-Man Skibidi Toilet เนี่ยไม่มีทางสู้ได้เลยครับ แล้วถ้าโดนยำแบบนี้ไปเรื่อยๆ G-Man จะมีแผนสำรองอะไรบ้างที่สามารถต่อกรได้ หนึ่งในความคิดของเพื่อนๆที่น่าสนใจก็คือเรื่องนี้แหละครับ คือฝั่ง G-Man Skibidi Toilet คือต้องพัฒนาไททันมาสู้แล้วไหม เพราะตอนนี้ Scientist Skibidi Toilet เองก็หายไปนานโขแล้วครับ ซึ่งเอาจริงๆผมว่านี่เป็นทางที่มีโอกาสจะเป็นไปได้สูงมากเหมือนกันนะครับ เพราะตอนที่ฝั่ง G-Man เขาพอจะยื้อสู้ได้ก็คือตอนที่เขามี Titan Speakerman อยู่นั่นเอง ห้า พลังที่แท้จริงของ G-Man มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาได้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าน้องบอกว่าพลังของ G-Man Skibidi Toilet จริงๆ แล้วก็คือพลังระดับ cosmic เลยครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณผู้สร้างอย่างคุณ dafuqboom เขาเน้นพลังของ G-Man จากเกม Half-Life มาบ้างแล้วก็ เราจะสามารถนำมาอ้างอิงและทำให้มัน make sense ขึ้นมาครับ เพราะเราจะสามารถอธิบายได้ว่าทำไม G-Man ถึงมีหลายขนาด ทั้งจิ๋วทั้งสูงในช่วงแรกๆครับ เพราะว่าพลังของ G-Man ร่างปกตินะครับ เขาสามารถแยกร่างไปได้ในหลายมิติมากๆครับ แล้วขอบอกเลยนะครับว่าเวอร์ชัน original มันโกงมาก โกงกว่าเจ้าตัว G-Man Skibidi Toilet อีกครับ นอกจากนั้นนะครับตัวของ G-Man ในเวอร์ชันปกติเนี่ยเรายังไม่ได้รู้ถึงจุดประสงค์ของเขาเลยครับว่าเขาต้องการอะไร จะว่าไปแล้วใน Skibidi Toilet เนี่ยฝั่งของ Skibidi Toilet เพื่อนๆคิดว่าเป้าหมายของเขาต้องการอะไรครับ พวกเขาต้องการที่จะยึดโลกไหมนะ และที่น่าสนใจก็คือแม้แต่ต้นกำเนิดที่แท้จริงของ Skibidi Toilet เราก็ยังไม่รู้เลยครับว่าคุณ dafuqboom เนี่ยเขาต้องการอะไร หรือเขียนบทยังไง ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆจะทำมาเป็นมีมขำๆ แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณ dafuqboom เขาน่าจะเก็บความลับเอาไว้แล้วล่ะครับ ว่าบอสที่แท้จริงใช่ G-Man Skibidi Toilet หรือเปล่า หรืออาจจะมีคนที่อยู่เหนือกว่า G-Man อีก ก็เป็นได้ หก พี่คิริโตะของเราได้รับพลังอัปเกรดแบบ Glitch Skibidi Toilet เป็นอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ผมเจอบ่อยมากๆเลยในช่อง Cat Tales ของเราครับ และเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับเจ้า Glitch Skibidi Toilet เนี่ยโดนลูกดอกยาสลบครับ และถึงแม้ว่าจะเป็นฝั่ง cameraman ที่จับเจ้า Glitch Skibidi Toilet เอาไว้ได้ก็จริง แต่คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คือ ที วี Woman นะครับ และคนที่ทำให้มันติด stun ก็คือ ที วี Woman ด้วย และอย่าลืมนะครับว่า ที วี Woman เนี่ยสามารถที่จะวาร์ปไปฐานของ Cameraman ได้ด้วยนะครับ เพราะงั้น ที วี Woman เนี่ยเขาจะต้องรู้แน่นอนนะครับว่า Glitch Skibidi Toilet ถูกเก็บเอาไว้ไหน และนี่แหละครับอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำไม ที วี Woman ต้องเลือกช่วยพี่คิริโตะไว้คนเดียว เพื่อเป็นการอัปเกรด และนี่อาจเป็นการนำเทคโนโลยีวิ่งเร็วมาให้พี่คิริโตะก็ได้ ผมชักอยากรู้แล้วนะครับว่าถ้าพี่คิริโตะเขากลับมาเขาจะอัปเกรดไปในรูปแบบไหน เจ็ด ที วี Woman อายุ สิบสอง เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนะครับที่มีน้องๆเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆว่า ที วี Woman เนี่ยอายุ สิบส อง ผมเลยไปตามหาข้อมูลมานะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ข้อมูลมาจากที่ไหนกัน แล้วผมก็ได้พบคำตอบครับ มันเกิดจากรูปรูปหนึ่งที่มีแฟนๆไปถามคุณ dafuqboom ว่า ที วี Woman อายุเท่าไหร่ และมีคนตอบกลับมาว่า สิบสอง ครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมันคือภาพปลอมครับ โดยที่คนตัดต่อภาพออกมายืนยันแล้วนะครับว่าคุณ dafuqboom ไม่ได้ตอบครับ แต่เป็นตัวของเขานะครับที่ทำการตัดต่อขำๆเอาไว้ครับ แต่มันดันดังซะได้ และหลายคนก็เลยเชื่อว่า ที วี Woman อายุ สิบสอง ครับ สรุปแล้ว ที วี Woman อายุเท่าไหร่ไม่มีใครรู้นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าจะบอกว่าพวกเขาเป็นแค่เครื่องจักรที่ไม่มีอายุแล้วก็ก็คงพูดยากครับ เพราะหลังๆตัวละครทุกตัวเริ่มแสดงออกทางความรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต่างจากมนุษย์เลยครับ เพียงแค่การแสดงออกต่างกันเฉยๆเท่านั้นเอง แปด พี่ข้างรักโผล่มาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งในเวอร์ชันรีเมค กลับมาที่พี่ข้างรักกันหน่อยนะครับ ถ้าน้องคนนี้ไม่บอกนะครับ ผมก็คงไม่รู้ว่าพี่แกเนี่ยเคยออกมาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่เวอร์ชันรีเมคก็ตามนะครับ แถมพี่แกยังมีคอเป็นมนุษย์ด้วยนะครับ เก้า ตัวละครที่มีเนื้อมีหนังให้คิดซะว่าเป็น plot hole ครับ มีน้องมาคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็แอบเห็นด้วยนะครับ แต่พอกลับไปที่ข้อ แปด ครับ ที่พี่ข้างรักของเรามีคอ ผมก็เลยสงสัยนะครับว่ามันจริงหรือเปล่า ผมก็เลยไปดูทุกตอนที่มีพี่ข้างรักของเราออกมาครับ และในตอนที่ ห้าสิบสี่ นี้เองครับ ถึงแม้จะแค่แป๊บเดียวครับ แต่คอของพี่ข้างรักของเราก็เป็นเหล็กจริงๆครับ ไม่ได้เป็นคอแบบในตอนที่หนึ่งเวอร์ชันรีเมคครับ หรือว่าจะเป็น plot hole จริงๆ หรือว่าพี่ข้างรักใน อี พี หนึ่งเวอร์ชันรีเมคจะไม่ใช่คนเดียวกันกับพี่ข้างรัก ที วี Woman สิบ ตอนรีเมค อี พี สอง เป็นภาพของคุณ dafuqboom อันนี้เพื่อนๆหลายคนนะครับคอมเมนต์มานะครับว่าภาพที่เปลี่ยนใน อี พี สอง และ อี พี สี่ เนี่ยเป็นภาพของคุณ dafuqboom จริงๆครับ ซึ่งตัวผมตอนที่ทำหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ความลับ ผมเว้นเอาไว้เพราะหาข้อมูลไม่ได้ครับ แต่ผมไปเจอรูปภาพที่คุณ dafuqboom ยืนยันแล้วครับว่าเป็นตัวของเขาจริงๆ และมี สอง ภาพนี้ครับ เพื่อนๆคิดว่า สอง ภาพนี้กับภาพที่ห้อยอยู่บน อี พี สอง กับ สี่ เนี่ยในเวอร์ชันรีเมคเนี่ยใช่คนคนเดียวกันไหมครับ โดยตัวผมนะครับจากที่ดูโครงหน้าแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกันนะ เพราะดูมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากเลย